สำหรับใครที่มีเลขลงท้ายโทรศัพท์หนึ่งสองสองหนึ่งฟังนะคะ เลขหนึ่งสองสองหนึ่งอะค่ะเป็นเลขที่ ชอบเอาชนะเลขแห่งการเปลี่ยนแปลงไม่ชอบอยู่นิ่งชอบเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทำอันนี้สำเร็จแล้วกูจะทำอีกให้มันสำเร็จไปอีกแต่เปลี่ยนนะคะแล้วเสร็จแล้วค่ะต้องได้ดั่งใจนะต้องแบบ คือทำอะไรก็ตามค่ะดีอยู่แล้วต้องทำให้ดีกว่าเดิมอีก ได้อยู่แล้วกูจะเอาให้ได้มากกว่าเดิมอีกหนึ่งสองหรือสองหนึ่งจะเป็นเหมือนการเปลี่ยนแปลงอะค่ะนะคะจะเหมือนแบบชอบเปลี่ยนแปลงชอบเอาชนะเอ่อต้องแบบ คือคล้ายๆกับหนึ่งหนึ่งแต่หนึ่งหนึ่งเขาจะมีข้อดีเยอะแต่หนึ่งสองสองหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะจริงจัง แบบหนักแน่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าดุๆนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ต้องได้ดั่งใจ สมมุติว่าเป็นสามีอ่าสามีมีเลขหนึ่งสองสองหนึ่งสามีก็จะแบบเอาให้ได้ดั่งใจต้องเป็นแบบนี้ต้องเอาแบบนี้อันนี้ก็ไม่ถูกใจอันนั้นก็ไม่ถูกใจถ้าเป็นเลขของภรรยาก็จะขี้บ่นทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่ไว้ตรงนี้ทำไมไม่ทำรสชาตินี้อย่างเงี้ยค่ะ ทำไมไม่จอดรถตรงนี้ทำไมไม่ตรงนี้อยู่แบบนี้ค่ะเพราะหนึ่งสองสองหนึ่งจะเป็นเลขประมาณนี้ค่ะ ต้องเอาให้ได้ดั่งใจตัวเองนะคะเลขหนึ่งสองสองหนึ่งให้ระวังในเรื่องของ เอ่อภาวะของ โรคนะระบบประสาทอะค่ะระบบความคิดดีกว่าระบบความคิดระบบประสาทเนาะก็คือจะเป็นคนที่แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนกับแบบ สมองจะเปลี่ยนแปลงเร็วอะค่ะจะแบบพอไม่ได้ดั่งใจแล้วแบบจะ เกรงจะแบบ คือเครียดโมโหอะค่ะจัดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของ ระบบความคิดนะใครที่มีเลขหนึ่งสองหรือว่าสองหนึ่งอยู่ท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะให้ระวังในเรื่องของความคิดให้ระวังในเรื่องของการที่ไม่ได้ดั่งใจแล้วเครียดแล้วแบบนะต้องกินยานอนหลับอะไรพวกนี้ค่ะให้ระวังนะให้สังเกตนะคะว่าสิ่งที่ครูพูดตรงกับเลขที่ครูพูดไหมอะไรแบบนี้นะคะคุณไม่ต้องไปซีเรียสค่ะอย่างที่บอกเลขของเบอร์โทรศัพท์เลขของเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้มีพลังงานมากเท่ากับเลขวันเกิดเดือนปีเกิดหรือว่าเลขประจำวันหรือเลขอะไรของคุณนะคะเพียงแต่ว่าถ้าคุณใช้มาเป็นปี เลขพวกนี้จะเข้ามาอยู่ในชีวิตมันก็ไม่ได้ว่าว่าเฮ้ยมีหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วชีวิตต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปเพราะอย่างที่บอกค่ะบางทีการร้อยเรียงเลขข้างในของคุณมันสวย คุณไม่ต้องอยากรู้หรอกว่าเลขภายในของคุณเลขนี้เป็นยังไงไม่ต้องค่ะดูจากชีวิตของคุณถ้าไม่เป็นอย่างที่ครูบอกแสดงว่าการร้อยเรียงตัวเลขอ่ะ มันสวยมันจึงทำให้คุณไม่เกิดภาวะที่ครูพูด